ครับ เริ่มแล้วเทเสา 3 เมตร 50 ครับ ได้เก้าต้นมื้อนี้ เริ่มเทได้เก้าต้นมื้อนี้ เหลืออีก แปด เหลืออีก 10 กว่าต้นครับ วันเสาร์ครับ วันเสาร์คือสิฮอม อันเหล็กมัดอยู่นี่คือสิแล้ววันเสาร์ ก็สิเทอีกหกต้น เหล็กเพิ่นยังทันได้ปะมัดอยู่ ก็สิมาต่อนี่แล้วกัน ต่อซาน ทีแรกว่าสิบ่ใส่ บัดนี้ก็เลยเปลี่ยนใจใส่เสาอีกหกต้น ก็เลยเพิ่มเสาอีกหกต้น ครับ ขอให้ชมส่ำนี้แหละครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำนี่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ